อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนกับวันแรกของแดงที่นี่นะคะณ KAW THOO LEI หรือว่ารัฐกะเหรี่ยงนะคะ เอ่อ KAW THOO LEI กับรัฐกะเหรี่ยงนี่คืออย่างเดียวกันนะคะ แต่ว่า คนกะเหรี่ยงเขาจะเรียกว่า KAW THOO LEI แต่ถ้าเป็น ภาษาไทยเนี่ยก็จะเรียกว่ารัฐกะเหรี่ยง ก็เหมือนกับ คนไทยเรียก ญี่ปุ่นกับเจแปนอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้จักตัวเองว่าเจแปนใช่ไหมคะ แต่ว่าคนไทยก็จะเรียกเขาว่าญี่ปุ่นประมาณแบบนี้นะคะ แต่ก็คือมันก็คืออันเดียวกันอะ และตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่ค่ายทหารนะคะ ซึ่งก็มีน้องผู้หญิงเขาจะเป็นไกด์พาแดงไปนะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าชีวิตของทหารที่นี่เขาอยู่กินกันยังไงนะคะ แดงเองก็เพิ่งจะได้มีโอกาสมาที่ค่ายทหารกะเหรี่ยงเป็นครั้งแรกนะคะ ก็เห็นแต่ใน YouTube นะ ติดตามจากในเฟซในเพจใน YouTube วันนี้ได้มาเยือนด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่า ค่ายกะเหรี่ยงนะคะ มันไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่นี่เป็นแค่หนึ่งกองพลเท่านั้นนะคะ ที่นี่คือกองพลเจ็ดนะคะ ซึ่งค่ายของกะเหรี่ยงทั้งหมดมีทั้งหมดเจ็ดกองพลค่ะ และตอนนี้เรามาที่กองพลที่เจ็ดซึ่ง ก็เป็นค่ายที่แบบไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรขนาดนั้นนะคะ หอมกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย แก้วว่าแต่ใครอัพพาดดีเหรอ
เวลาคุเ
<laughs> ไม่เข้าใจแต่นับเปิดภาษาไทยแล้วบ้างเหรอ
แต่ได้
ในแต่กว่าลูกซอที่ไหน
แต่แกเกิดสาวเวลาคุเตมาปะกันยอน
โอเค ถ้าคนกะเหรี่ยงฟังเข้าใจก็คือตามนั้นนะทุกคน แต่แดงฟังไม่เข้าใจนะ เขาทำอะไรกันอยู่เอ่ย ชีวิตของทหารที่นี่นะคะแดงคิดว่าช่วงนี้เขาก็คงจะมีการพัฒนาแหละ พัฒนาบ้านพักพัฒนาชุมชนนะคะ ว่าแล้วไง มัมจะเหรอ อ๋อ ก็เตะถอดเดอร์ซอสเปลือยไหมอ่ะ อืม คือตอนนี้เขากำลังปรับที่อยู่นะคะ เพื่อที่จะสร้างที่พักอีกหลังหนึ่งนะ จะคัดตะเปลือกนะ สร้างที่นี่ด้วยนะคะ ตรงที่เขากำลังปรับที่อยู่นะ ซื้อโพพี่โอปกาเหรอ
มาเลยคนเนี่ย
พี่เนี่ย
อืมนี่เลยคน
จะที่มันเนี่ย
อ่าโอ้ตมาตมาพลาดว่ามอ
จะมาพาซา
อืม
คอยเรื่องยังไง
อืมคนละตามยา
รา
ดอดู
รอดูเนาะ
ไม่ได้คอเนี่ยว่าปยอเนี่ยว่าจะมีเกี่ยวเนี่ยว่าทอบุญเนี่ยว่าบ้านเราเนี่ยว่า ให้ทอให้หล่อมอแต่มาว่าตัวผมอุลตามยาเราเนี่ยว่าเนี่ยก็ให้ให้บัว
อืม
ว่าไปเฮียเลยเอาว่าเนี่ย เอาว่าเกล็ดบุญเนี่ยปตอคอเรไม่คอดูลาบุโบหรอเอาว่าคอบัว
อืมอืมอืม นั่นแต่แรกคออะไรเงี้ย
แล้ววิมาหรอฮักหรอดา
อ๋อ
อืม
ให้กินมาฮะ และมีแล้วปลาปูและอ๋อแล้วปลาปู
อืมอ๋อแล้วปลาปูหรอ
อืม
มาอ้อยาแต่เต่าดูดูเด้
นี่แหละ
ขันเนี่ยแต่เต่าดู
<laughs> อุ้ยอ่ะ
ဝီဝ
<laughs>
ဝလဝမှုနေစငိုနော်
อืม
တနောင်တသောရတဲ့
อันนี้อันนี้อะไรคะเนี่ยตะไคร้มันจะเหรอ
คำที่นี่ก็เลยอยู่
อะ
กดว่าอยู่ว่ะ
เขาเรียกยึดน้ำเปล่านะเมานี่เหรอ
อืม ฮะ
น้ำเมาออกดีเหรอ
ยาเนี่ย
ก็เอาสีสูงไหมอะ
อานุที่ตัวตียาอืม
<laughs>
အဝဲဝဘခလမခလမလာဝတိုတိုမဝဘီဘီမဝကဲတော့ကမ
อืม
မနော်တီတိုရဒတိုင်แล้วเนี่ยกะ
<laughs> ที่นี่ก็คือกองบัญชาการของ KNDO นะคะทุกคนมีท่าเรืออยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งแดงจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ฝังศพของท่านนายพลโบเมียนะคะ แดงจะพาไปดูนะคะ ตรงด้านหน้านี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นหลุมฝังศพของท่านนายพลโบเมียนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ประวัติว่าท่านคือใครเนี่ย ก็ลอง search ดูนะคะ ซึ่งมันมีประวัติของเขามากมายใน Google นะ ลอง search ดูนะคะมาทำความเคารพท่านนายพลโบเมียหน่อยนะคะ นอกจากหลุมฝังศพของท่านนายพลโบเมียนะคะ แดงคิดว่าที่เนี่ยมีแค่นี้นะคะ แต่ไม่ใช่แค่นี้ค่ะทุกคน ยังเป็นที่ฝังศพของลูกๆของท่านอีกสามคนนะคะ นี่นี่เป็นความรู้ใหม่สำหรับแดงจริงๆ แดงจะพาดูนิดนึงนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็สู้รบเพื่อแผ่นดินของตัวเองนะคะ เสียสละเพื่อชาติจริงๆเลยค่ะแดงไม่รู้นะคะว่าใครเป็นใคร แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แดงเพิ่งรู้ค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีผู้เสียสละชีวิตมากมายเพื่อแผ่นดินของรัฐกะเหรี่ยงนะคะ เป็นลูกชายของท่านโบเมียนะคะ แต่ละท่านเนี่ยชื่อว่าอะไรแดงก็ไม่รู้นะคะ เป็นอะไรที่แดงต้องกลับไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะ น้องเขาบอกว่าเป็นพี่ชายของท่านนายพลเนอดานะคะ นายพลเนอดาตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะท่านนายพลโบเมีย วีรบุรุษของชาวกะเหรี่ยงที่ยืนหยัดอยู่เคียงข้างประชาชน ต่อสู้กับเผด็จการจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต มีบุตรทั้งหมดสี่คน ซึ่งเป็นชายทั้งสี่คน เสียชีวิตแล้วสามคน จากการถูกลอบวางยาจากศัตรู ซึ่งทั้งสามท่านได้เสียชีวิตก่อนท่านนายพลโบเมีย หัวใจของผู้เป็นพ่อคงแหลกสลายไม่มีคำอธิบาย เมื่อบุตรชายอันเป็นที่รักต้องจากไปทีละคนทีละคน ปัจจุบันบุตรชายคนที่สองของท่านนายพลโบเมียยังมีชีวิตอยู่ ก็คือท่านนายพลเนอดาเมีย ที่ยังคงยืนหยัดอยู่เคียงข้างประชาชน ต่อสู้กับเผด็จการจนถึงทุกวันนี้ และที่นี่ยังมีวีรบุรุษผู้กล้าหาญของชาวกะเหรี่ยงอีกสองท่านในค่ายนี้ ชีวิตทหารที่นี่ไม่มีอะไรที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับพวกเขาเลย พวกเขาอยู่ด้วยใจ ทำด้วยใจ เพื่อปกป้องแผ่นดินรัฐกะเหรี่ยง และประชากรกะเหรี่ยง สำหรับรัฐกะเหรี่ยงแล้ว ทหารคือสิ่งเดียวที่ทำให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจและปลอดภัย เพราะทหารคือด่านหน้าที่ต่อสู้เพื่อพวกเขา และจะไม่มีวันทอดทิ้งพวกเขา ทหารกะเหรี่ยงทำงานด้วยใจ เพราะทหารกะเหรี่ยงไม่มีค่าตอบแทน ไม่มีเงินเดือน แต่กลับมีทหารกะเหรี่ยงเข้ามารับใช้ชาติอย่างมากมายด้วยความสมัครใจ อาคารด้านหน้านี้นะคะ ทุกคนที่แดงกำลังมุ่งหน้าไปนะ เป็นโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลของทหารที่นี่นะคะ แล้วก็ประชาชนเขาก็ใช้ได้อะใครเป็นอะไรก็มากันที่นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในกันนะทุกคนนะ นี่ป้ายเขียนไว้นะคะ KNDO Clinic นะคะ นี่อันนี้แดงอ่านได้ สถานพยาบาลของเขานะคะ ทุกคนเราก็ดูคร่าวๆค่ะ ถ้าหากว่าชาวบ้านหรือว่าใครได้รับบาดเจ็บเขาก็จะมากันที่นี่นะคะ ก็เป็นสถานพยาบาลเบื้องต้นนะคะ และตรงนี้นะคะก็เป็นหอพักของเจ้าที่นะคะ เจ้าที่พยาบาลนะคะ ทุกคน ก็เหมือนกับบ้านพักข้าราชการบ้านเราค่ะ แต่ว่ามันก็ตามสถานการณ์สถานภาพของแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งสาวๆที่นั่งอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เป็นพยาบาลกันทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เดนก็พาชมบรรยากาศค่ายทหารของที่นี่นะคะ ถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยอาจจะดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นค่ายทหาร มันก็เหมือนแค่หมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านหนึ่งค่ะ ที่นี่อยู่กันอย่างง่าย ๆเลยนะคะ แค่มีที่พักให้เขามีอาหาร แม้จะไม่มีเงินเดือนน่ะเขาก็อยู่ได้นะคะ เขาทำงานด้วยใจจริง ๆ ค่ะ ที่นี่เห็นว่ามีฐานไม่กี่นายนะคะ เพราะว่าเป็นฐานค่ะ เป็นฐานที่เขาก็กลับมาเฝ้าฐาน ซึ่งศัตรูน่ะบุกมาไม่ถึงอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ทหารจริงๆอ่ะหลายนายมากเลยนะคะกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในป่านะคะ ทหารที่ทำหน้าที่อยู่เนี่ยเขาไม่ได้กลับมานอนพักที่ฐานอย่างสบายใจนะคะ เขาต้องนอนเฝ้าที่ป่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าศัตรูจะบุกมาเมื่อไหร่นะคะ และเขาก็วางกำลังทหารเนี่ยไว้เยอะมากตามแนวเขตของเขาอะนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ศัตรูเข้ามาทำลายประเทศชาติของเขาได้เข้ามาทำลายประชากรของเขาได้อะนะคะ แต่นี่ไงในปนี่แฮทีบัลเลอร์ซื้อโพอลโอลอโชเลอร์สเกนนุยเนาะเอาไว้ศิลปะเนี่ยมาตาในต้นเนี่ยมาคอบุคอแลบ้าเฮลอซูเฮลอซาแต่แต่หรอเลิกก็กว่าอีกว่าช่วยเก็บปกยอทีก็เลิกปกยอโพศิลปะเนี่ยก็โอดตามมือตาคืนเนาะปกเฮฟีเฮบาซื้อโพศิลปะเนี่ยไปเชิญมือลาเลิกมือนี้ตัวนี้เนี่ยปกยอเนี่ยก็นี่บัตรสเบลเนาะแต่นี่ไงเนี่ยไปอีโชดีแลเดอตัวก่อละซาเลิกคีกดไลค์กดแชร์ให้ยาเจเนาะตามลือ